ฮะ
สบายดีพี่น้องเบิดจุขุทุกคนเบิดสมองสบอน
สบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุง
สบายดีปลาลุงนะไหม กินแกงหน่อไม้เออ
มึงห้ามจะไปนั่งทางไหน นั่งในแรกจะหน่อยอีพ่อก็มานั่ง
นั่ง นั่ง
เออนั่ง
อืมนั่งหันแล้ว
อาทูญ่า ทูญ่านะไหมสบายดี สบายดีเลย มึงห้ามสิกินกับหยัง
เอาอย่างนั้น แกงหน่อไม้บ่
ไม่น้อยไม่น้อย
ไม่น้อย
มันก็สิกินมา
มามา
ฮะ กินบ่น้ำไม้น้อย
ไม่น้อย
สบายดีพี่น้อง
หืม
สบายดีป้าลุงไหน
มึงมาน้ำไผ่
อืม
บ่ได้
ถูกกันเลย
มันเย็นซะก่อนนะกว่าเฮ้ย
เอาเป็น
นะ
มึงมาน้ำไผ่หำ
แกง
หืม
มัม เออ โอ้มันกินกับใหม่หน่อย งูอัดคอยซะ
อ๋อเขาเบิ่งว่า
ให้พอจุไหม มันยังห่อนเด้อ
แซ่บบ่ หืม แซ่บบ่ไม่น้อย
เผ็ดบ่
มันยังห่อนเด้อ
ฮอด
ห่อน
เผ็ดบ่
ฮอด
ห่อนกระเป๋าเนี่ยติเหรอ อืม ห่อนเพิ่นบ่เป่า
ฮอด ฮอด
ลายเอากระปุ่นชาลาอยู่
เจอ
ไป
แม่มาเจ๋
แม่อี
เมจี้ใส่ คือเป็นผู้หูใช่
มาต่างของงานกระปุ่นเด้อ
นี่ใส่
ตั้งหง
คง
โค้งใกล้ๆนี่
อืม
กิ
โค้งเฮือนปะลัง
อืม
แรง
มันห่างจากผมหมดแล้ว
อืม
ฮะอม
ไปบนตัดผม เอานี่นี่นี่เดี๋ยวทำไมเนี่ย
เลือดหมกอื่น เป่าหน่อยเด้อ
อืม
เป่าหน่อยเด้อ
เอา อืม หมูเพชร
เอาข้าวใส่อยู่บ้าง อ่าแม่น
เอา หอย
หอยในใส่หมักอือ
เอา เออ
อืมหอยอยู่ใช้สิมี ท่านได้ไปงุมสั่ง
เออ
อืมเอาเลย
เออ
เอาเลยหมักอือนะ
เออ
อืม หมักอือ
เออ
อืม
เอา นี่ใหม่
หอย
เอาแล้ว ไข่ไม่เขาคือไข่ครับ
เขาไก่ไม่เหรอ อย่างนี้
หนอ ฮะเออ
เป่าเป่า
เปล่า อืม
ฮะ
อ๋อรู้จักเปล่าเลย
ที่ห้อนที่แห้งเนี่ย
อ๋อแล้วก็เปล่าหรอวะ เบิ้งมักล้อมัน
พริกเอาเองแล้วกินมั้ง พริก มันเย็นน่ะแหละลูกเอ้ยกินรส
ฮะ ฮะ
ฮ้อนกับเป่า เป่าเอา เอออันนั้นหัวหน้า อืม
ฮะ
มันเย็นแล้ว
กิน
นี่คือห้อนเสือ
แก้ว กินแก้ว
เย็นแล้ว
แก้ว
เร็วกินรถ มอมอ่ะเนี่ย
แก้ว
มอมเอาเขา เอาเขา
แซ่บ
อืม
แซ่บบ่
นิดเดียว
บอง
อืม
บอง
โอ้ยเอามาให้เราเลย
เอามาสดยังบ่อง มันเผ็ด
นี่ตอนพริกนี่เห็นบ่เพชร กินไม่ได้ เว้ย อืมพริกกินได้เพชร
ให้พอไข่ดูดให้
เพชร
ให้พอไข่จูมให้
นี่
เอาอื้อนะ
เอิน เอิน มันเอิน
อันนี้
เอินมัน เอินมัน เอินมัน
เอา
เอินมัน เอินมัน
นี่เด้นี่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 
นี่
กินแล้วหยามบ่หำ
เอา อืมเฮ้ย ฮอต ที่ติดเต็งแล้ว เอา เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ มาว่าที่จุ
ให้ทำ
ให้ จุ่มให้ จุ่มให้ห้ำ
เอา อืม
บด
หึ
บด
แบดเบิร์ด โอ้ย
ทำเลย
เราเห็นน้ำพร้อมเลยขอบคุณ
จะว่าโดยชีพันชีวันโพลงหรือมั้ง
ครับ อืม
มาให้
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเอาเมีย เอาเมียของอานะเอาเมีย
เออเอาไว้เอาไว้ภาษี
เอานี่เอา
เอาใช่ป่ะ
แซ่บ แซ่บบ่ เอาข้าวใส่ในตี้
อืม บ่ไปบ่ไป มาเร็วมาเร็ว เสือเด้อ
เห็นบ่เขายังในในเฮือน เขาเสือในในเฮือน เอาเข่าไว้ไว้ ฮะ มาเอาเข่า ไป เอาเข่าใส่น้ำ เออ
มาแล้ว เอิดมันมาแล้วนะเราต้องเอา
มาเด้อมาเด้อ ง่ายมาลงหันเด้อ
มาเลย
อันนี้
เอาใหม่หน่อย มา
เอาเขาเอาเขาโก้เอาเขาให้ เออ
ไปดีมากไก่มันถ่วงเสือน่ะ อืม อืม ไก่มันถ่วงเสือเอาเข่าใส่น้ำ เออเสือ
เอา เสือ อืมเสือ อืมเสือ อืมเสือแล้ว เสือสิก็ขอ อืม เสือ เสือ
นั่น นั่น
นี่บอง อันนี้บอง
เอามาอือจัง
แดง
แต่ง
แตงบ่มีดอก
อือ
อือ
อืม
อือฮึ
อือ
เอออือนั่นแหละ
อือ
เอานี่เอา
เออมามอือ
เผ็ดแล้ว เอาข้าวใส่น้ำแน่ กูจูบนี่มันเผ็ด
มันเผ็ดเราจะมาบ่กิน อือ
พี
เผ็ด
อ่า
หมูผ่านะ
เห็นอันนี่เห็นอันนี่ เอาไว้ นี่กิน
อืมบ่เผ็ดนะ
ปรุงไว้ลุ่ม กินหน่อไม้นี่ก่อน
กับ กับ
กิน
นม
กับ
อ่า อะไรจะมาเคาะเขาเขานะ
นี่มันแหลกเด้อ
เฮา
อืมเอาข้าว เอาไม่เอา
เอาแบบนี้แหละนี่พอดี ถามกินนี่แหละ
หนึ่งสอง
เอาเอาเอาทุบทุบทุบถ้วยแกงหน่อไม้เล่นแล้ว
เอานะแม่เขานี่ มาเอานะแม่เขานี่ เอาไว้
เผ็ดละ เผ็ดละขอเผ็ดละ
กินมันอิ่มกันไปเลย
เอาอีก ให้พอจุ่มหายเด้อบัดนี้อาเพชร
ไปกินมันเลยแหละ มันจุนะ ออกมาออกมา
มาเอามาเอาไว้พอสิกินเบิดแล้วนี่
กินแล้ว
ฮะ
กินแล้ว
อิ่มแล้ว เอาเอา
<laughs> อยากกินน้ำเร็ว แกะรถ แกะรถ
เอ็ดอันนี้ข่อยเปื่อยเบิด
เค็มนะ เออก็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 อย่าเฮ็ด
มาเอาลูกอ่ะ อันนี้เขามาทำนี่อ่ะ
นอน
บ่ฮอดนะ
นอน
บ่ฮอด มามามา
ใจ
มามาเขาอยากกินนมจะชื่อนมมาเนี่ย